สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับวิทยุ FUTABA เป็น FUTABA รุ่น 16SZ นะครับ 16SZ เป็นวิทยุ 16 Channel นะครับ ต้องบอกว่า 16SZ เนี่ยนะครับ เป็นวิทยุ Full Option แล้วนะครับ ในราคาที่ 20,000 ต้นๆอย่างเงี้ยนะครับ สัญญาณ S-Bus ใช้ได้กับ Receive น่าจะเกือบทุกประเภทเลยนะครับ FA SST ก็ใช้ได้นะครับ 30 โมเดล มีช่อง SD card slot จอ LED 4.3 นิ้ว Touch Screen นะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้ครบมาก ๆ เดี๋ยวเรามาดูunbox กันภายในนะครับว่าภายในของเจ้า 16SZ เนี่ย รูปร่างหน้าตาวัสดุต่างๆ เนี่ย จะเป็นยังไงสมราคาหรือเปล่า เดี๋ยวมาตามรับชมกันได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาทำการ unbox เจ้าตัว 16SZ กันได้เลยนะครับ ก็มาทั้งเซตนะครับ ในกล่องของเขาก็จะมีชุดคู่มือมานะครับ เล่มหนาๆเลยนะครับ จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ มาทั้งเซตนะครับ ก็จะมีชุด wall charge มาให้นะครับ receiver นะครับเป็น R7008SB นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรีโมทกันนะครับ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของวัสดุในการสัมผัสนะครับว่า จะเป็นอย่างไร เนื้องานของพลาสติกนะครับ สัมผัสดีนะครับ จะออกหนึบๆนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นดำด้านนะครับ สีเป็นดำด้านมานะครับ โดยรวมนะครับ สัมผัสดีโอเค รูปร่างหน้าตาดูหรูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดวิทยุดูกันเลยนะครับว่า หน้าตาเมนูของเจ้า 16SZ เนี่ย จะดูสวยงามขนาดไหน นี่นะครับ หน้าตาฟังก์ชันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะครับ ตามที่ขึ้นเลย ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม back กลับนะครับ มาดูที่ หน้าเมนูตัวนี้นะครับ มีหลาย ๆ อย่างเลย Servo Monitor แสดงแต่ละ Channel ต่าง ๆ นะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ โมเดลนะครับ โหโหมดเยอะโหมดเลยนะครับ Servo Speed Endpoint นะครับ Servo Reverse Sub Trim ฟังก์ชันต่างๆ Fail Safe ต้องบอกว่ามันอัดแน่นเต็มมี 2 หน้าด้วยนะครับ คือดูโดยรวมนะครับ ผมบอกเลยว่าวัสดุเนี่ย ก็ดูโอเคมาก เนี่ยนะครับ สัมผัสเนี่ย เนื้องานดีนะครับ ตาโทนสีดำด้านที่ดูเรียบหรูดุดันนะครับ ผมว่า ก็เป็นวิทยุที่สมกับราคานะครับสำหรับคนที่ใช้เล่น 16 Channel ครบเลยนะครับ ฟังก์ชัน Receiver นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ Receiver ตัวนี้นะครับ มี คู่มือนะครับ ในส่วนของช่องแบตเตอรี่จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยนะครับ จะเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดนะครับ 1,800 มิลลิแอมสเปคบอกว่าใช้กระแสในการชาร์จเนี่ย 170 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จที่ 15 ชั่วโมงนะครับ แต่ทุกวันนี้คือเรามีเครื่องชาร์จดีๆอยู่แล้วที่ชาร์จนิกเกิลเมทัลไฮไดได้เนี่ย ก็คือชาร์จที่ 1,800 มิลลิแอมเนี่ย 1 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ ไม่ต้องไปใช้ที่ชาร์จของเขาก็ได้นะครับ มันเสียเวลานี่นะครับ ใส่แบตตรงนี้มีช่องใส่ SD card ด้วยนะครับ เวลาปิดก็ปิดอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ว่ามีช่องอะไรกันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น Simulator Trainer นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบ phone นะครับ ไม่รู้ว่าฟังเพลงได้จากตรงนี้หรือเปล่า ด้านหลังเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ มีตัวนี้มาด้วย นี่นะครับ Serial Number เวลาปิดก็กดแช่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว FUTABA T16SZ นะครับ ผมว่ามันเป็นวิทยุที่รูปร่างหน้าตาดีไซน์เนี่ย สวย ลงตัววัสดุ KD เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ FUTABA T16SZ ก็ติดต่อมาที่ทางเพจของเราได้เลยนะครับ ทางเพจของเราจะนำสินค้าดีมีคุณภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมการรีวิวเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ